สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเราทดลองเรื่องความหนาแน่น วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อทดสอบความหนาแน่นของสารแต่ละชนิดนะคะ อุปกรณ์ค่ะ ประกอบไปด้วยน้ำผึ้ง นมสด 100% น้ำยาล้างจาน น้ำผสมสีผสมอาหาร น้ำมันพืช แก้ว ค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการทดลองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราใช้น้ำผึ้งเทลงแก้วนะคะ โดยที่ไม่ให้น้ำผึ้ง ติดข้างฝาแก้วข้างแก้วนะคะ ค่ะ หลังจากเทน้ำผึ้งแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการ หยดนมนะคะ โดยใช้ dropper นะคะ ค่ะ เมื่อเรา ทำนมให้ถูกกับข้างแก้วแล้วเราต้องเช็ดให้สะอาดนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้คือการ เทน้ำยาล้างจานนะคะ ค่อยๆเทน้ำยาล้างจานลงไปนะคะ ไม่ให้น้ำยาล้างจาน ติดข้างแก้วนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการเทน้ำลงแก้วนะคะ ค่อยๆรินน้ำลงข้างแก้วนะคะ ค่ะตอนนี้เราเทน้ำที่ผสมสีผสมอาหารลงไปในแก้วแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเป็นการเทน้ำมันพืชนะคะ ลงในแก้วนะคะ เบาๆเนาะ เมื่อกี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของกลุ่มพวกเรานะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำทั้งหมดมี4ชั้นด้วยกันนะคะ ค่ะ ชั้นแรกนะคะชั้นแรกก็จะเป็นชั้นของน้ำผึ้งนะคะชั้นต่อมาเป็นชั้นของนมสด 100% นะคะ ชั้นต่อมาชั้นที่3เป็นชั้นของน้ำยาล้างจานนะคะซึ่งมีสีใสๆนี่นะคะ ชั้นต่อมาเป็นชั้นที่4นะคะเป็นชั้นของสีผสมอาหารนะคะ ชั้นต่อมาเป็นชั้นของน้ำมันพืชนะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกัน5ชั้นนะคะ ค่ะจากการทดลองของกลุ่มพวกเรานะคะสารแต่ละชนิดมีความหนาแน่นแตกต่างกันสารที่มีความหนาแน่นน้อยมากจะอยู่ชั้นล่างสุดนะคะและสารที่มีความหนาแน่น น้อยจะอยู่ชั้นบนสุดตามลำดับนะคะเหมือนกับน้ำมันพืชที่มีความหนาแน่นน้อยก็จะอยู่ชั้นบนสุดนะคะเรียงตัวตามลำดับ ดังภาพที่เห็นนะคะ ค่ะกลุ่มของพวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ